ครับสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมทอมเมืองกาญจน์ นะครับผมวันนี้นะครับผมจะทำ อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับพระเหรียญซึ่งมีชื่อว่านะครับพระชัยหลังช้างนะครับด้านหลังก็จะเป็น สัญลักษณ์นะครับสกของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับหรือพระบรมราชินีนาถพันปีหลวงนั่นเองนะครับก็เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับโดยคณะ พระสงฆ์ของไทยนะครับผมแล้วก็จากข้อมูลคร่าวๆนะครับมีพระที่มาร่วม พิธีปลุกเสกเหรียญเนี้ยประมาณแปดสิบรูปนะครับก็ มีเกจิดังๆเกือบทั้งนั้นนะครับก็จะมี องค์พระสังฆราชนะครับสกลมหาสังฆปรินายกนะครับสมเด็จญาณนั่นเองนะครับยสสนะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับผมหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมหลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการามนะครับหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป้องอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ ซึ่งเกจิที่ผมได้เอ่ยออกมานี่ก็เป็นเกจิที่ดังๆทั้งนั้นนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลยทีเดียว นะครับผมพระชัยหลังช้างนี่ก็ ทำเนื่องในวาระ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ครบพระชนมายุห้ารอบนะครับห้ารอบถ้าผมจะไม่ผิดของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะครับผม ก็เหรียญนี้เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยนะครับพุทธคุณนะครับที่ กล่าวถึงหรือกล่าวขานกันก็จะเป็นเรื่องโชคลาภนะครับเรื่องโชคลาภแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับ นะครับเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับผมนี่คือด้านหลังนะครับก็เหรียญนี้จะมีเหรียญพระชัยหลังช้างที่เป็นเหรียญด้านหลังเป็นเหรียญภปรด้วยนะครับของ สัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระ ปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสกนะครับผม <coughs> ด้านหลังก็จะเขียนว่าคณะสงฆ์นะครับให้สร้าง ในมหามงคลสมัยเฉลิม พระชนมายุพระชนมพรรษานะครับห้ารอบอ่านะห้ารอบจริงๆนะครับผมก็จะเขียนว่าด้านในใต้ โบนี่ก็จะเขียนว่าสิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั่นเองนะครับผมก็ เป็น วันคล้ายวันเกิดนะครับของ องค์พระราชินีพันปีหลวงเรานั่นเองนะครับด้านหน้าก็เป็นองค์พระชัยหลังช้างนะครับผมเหตุ จริงๆก็คือ ต้องบอกก่อนว่าพระที่ประทับอยู่ด้านหน้านี่คือเป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยนะครับด้านซ้าย ด้านซ้ายขององค์พระหัตถ์นี้จะถือเป็นเป็นพัดนะครับด้านด้านด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเห็นอยู่ก็คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นะครับผมสิ่งไม่ดีต่างๆคุณไสยนะครับมนต์ดำต่างๆนะครับอันนี้ นะครับจากการกล่าวขานนะครับผม แล้วก็สมัย แต่ก่อนนะครับโบราณกาลที่มีการทำ ศึกสงครามนะครับเขาเรียกว่าพระชัยเฉยๆนะครับก็นิยมนะครับทหารที่ออกศึกนิยมที่จะเอาพระชัยเนี่ยเนื่องจากว่าชื่อเป็นเป็นมงคลนะครับเป็นมงคลพระชัยเนี่ยขึ้นไปด้วยนะครับในการทำทำศึกนะครับบนหลังช้างนะครับนี่เป็นที่มาของพระชัยหลังช้างนะครับแล้วก็ด้วยชื่อที่เป็นมงคลนะครับไม่ว่าจะออก ทำศึกนะครับศึกเล็กศึกใหญ่นะครับก็จะได้รับชัยชนะกลับมาแทบทุกครั้งนะครับเหรียญนี้ก็ยิ่งเพิ่มพูนความ ขลังนะครับความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปนะครับจนได้ชื่อว่าพระชัยหลังช้างนั่นเองนะครับ ชื่อเป็นมงคลนะครับชื่อเป็นมงคลแล้วก็เหรียญนี้พิธีจัดสร้างก็เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับผม นะครับ ก็ เพื่อนๆผมเนี่ยเริ่มหาและทั้งหลังพปลแล้วก็หลังสกนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ มงคลจริงๆเหรียญมงคลจริงๆนะครับผม สวยไหมครับสวยนะครับสวยงาม ครับท่านใดอยากได้บูชานะครับพระชัยหลังช้างหลังสกนะครับ ติดต่อทักทายทองเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยครับเบอร์เดิมนะครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สามนะครับแอดไลน์แอดได้เบอร์นี้เลยนะครับผม นะครับ สวยไหมสวยนะครับผมบอกว่าสวยเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ขนาดไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมสวยกระทัดรัดนะครับผมมีน้ำหนัก เบานะครับเบา นะครับ เหมาะทุกเพศทุกวัยแม้กระทั่งเด็กก็แขวนได้นะครับแขวนขึ้นคอได้นะครับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนี่ โอ้ เสมือนแบบ มีองค์ ท่านได้มาปกปักคุ้มครองกันเลยทีเดียว โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนนะครับกับ เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับด้านหลังเป็น สัญลักษณ์สกนะครับผม สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะครับโดย คณะสงฆ์ของไทยนะครับและพระเกจิที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นๆโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้จากไปก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ